แล้วก็โดนกูปาดาบตาย
สวัสดีครับ อย่ามางี้อย่ามาเงาอย่ามาแกล้งครับ โอ้โหเดอะแฮก เก็บไฟฉายไปแล้วอีเบรดเอ้ย
แล้วก็โดนกูปาดาบตาย
เกิดบ้านเล็ก ลูน
ก็เห็นโทเทมไฟ
โค้ดแอร์ไลน์สิเอดีปะ เอ้ย
โนลูนอยู่ตรงที่มึงวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ในซอก
ไปไหน
หิน
ก็หือ แกะอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น หนุ่มน้อย เดี๋ยวกูแกะให้ ลากไปเลย
หายแล้วหายแล้ว
What the fuck?
รถปั่นอยู่บ้านเล็ก
ไปไหน
แย่นะ แค่ฟังโทเที่ยวน้องไปอันเดียวน้องทำไมต้องเกลี้ยวกราดโอ้ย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 หู
ทำไมรู้สึกมันหน่วง
อย่า
มีโทเทมไฟจะแตกเปล่าครับพี่
เอาอยู่ดีๆก็วาร์ปเฉยเลย ตอนแรกไม่วาร์ป ไม่เอาแล้วทิ้งไปแล้ว ไอ้เครื่องชีส ไอ้โทษมึงบอกปั่นอยู่บ้านเล็กไม่ใช่เหรอ
กินเล็กนี่ไง
โอ้โหเพิ่งจะเสร็จ กูเชื่อมึงเลย บอกตั้งนานพูดตั้งนานแต่เพิ่งจะเสร็จ
ครับ ปั่นละ
เอากูนึกว่าจะวาร์ปมา
พี่เอกปั่นไฟดู แค่ตรงเนี้ยตรงบ้านหลังบ้านเล็กอะ วาร์ปมานะอยู่บ้านฟ้านะ
โอ้ยโอ้ น้อง
ไปปั่นหนึ่งที
เฮ้ยยังมีรูนอยู่อีกเหรอ
ไม่มีแล้ว
ดาบปัจจุบัน
ยัดไม้ชิบหายไว้ปวง ยัดไม้ชิบหายไว้วอดเลย โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
น้อง เฮ้ยสอนใต้ตูดหน่อยโนปิดไม้ทำไมสอนใต้ตูด มีโทเทมไฟอีกสอนใต้ตูด
อ้าย ผมอยู่ไกลผมอยู่ไกล
ไอ้ทศมาสอนใต้ตูดเลยทศ เบ็ดเม้นเบ็ดเม้นเบ็ดเม้นมึงวิ่งตามลงไปปุ๊บเทรดเลยนะเทรดเลย บล็อกก็ได้บล็อกทีหนึ่งบล็อกทีหนึ่งบล็อกทีหนึ่งวิ่งลงมาเลยทศ ไอ้ทศทำอะไรอยู่วะ
ไป
โอ้โห
พี่โอ้โห
วิ่งมาเลย
กำลังวิ่งมาเนี่ย
เทรดเลยเทรดเลยสอนใต้ตูดเลยรอเอาโดนดึงหลังโง่เหลือเกินไอ้เหี้ย
เรียบร้อ
ไม่ปล่อยมือโอ้โหมึงไม่หลอกเลยโนมึงต้องลงเลยนะเว้ยถ้าเขาขูดไล่ไปมึงลงมึงยากแล้ว
ย ได้ละ
คราวนี้ยากแล้ว
เดี๋ยวเทรดเอาเทรดเอาเทรด
แย่ละ แย่ละ
ยังไงผมต้องโดนตีอยู่แล้ว
ถ้ามึงโดนตีข้างบนไม่ทันน่ะ มึงต้องลงมาโดนตีข้างล่างอ่ะ
พี่มีวิ่งเฮดปะเนี่ย
แย่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
แย่ละ
แต่อยากดูไอ้นี่ทศก่อนเออ
แย่ละ
เอก บอลโล บอลโลบอลโล โอ้ยสวยเลย
ไอ้ทศไอ้ทศ
พี่เอกไม่บังเหรอ
เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวทดบล็อกให้
ไม่บังหรอกมันมีแทงมันมีแทง เออ
ไปเลยไม่ต้องห่วงฉันไป regroup ก่อน
ไม่ต้องห่วงฉันเออ
อันทุกคน
ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉัน
เพราะว่าฉัน ไม่ใช่พระ ทำไมผมมองไม่เห็นใครเลยวะ
เอาไงพี่
มันมีโทเทมไฟ
มันมีโทเทมที่นี่โทเทมของมันเอง
อ๋อโทเทมตาบอดนี่ว่า
ไอ้ทศลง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 แล้วทศลงทศลงเลยทศลงเลย
เนี่ยตามสูตรที่มันอยู่
ลงเลยทศลงเลยมันตีผิดตีผิดพลาดตีผิดพลาดทางเทคนิค
เอามันเจอไม่ได้
สวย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 ไปไปไป
ตีพลาดทางเทคนิค
let's go let's go
ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
let's go let's go let's go บังให้บังให้บังให้ let's go let's go
ไอ้พี่ผีมาดูอะไรตรงเนี้ย
ไม่มาไม่มาไม่มา
เอาไม่มา
let's go
ก่อนให้ก่อน
let's go โอเคแม่งเอ้ยรอดออกมาละ
ผีมึน
ถ้ามึงไม่ด่าเขามึงเล่นได้แบบเขาว่ะไอ้ทศ
โอ้โห
มึงก็มึนพอกับเขาอ่ะ
ไล่ผมไล่ผม ไล่ผม
มีโทเทม
โหไม่
LT
ไฟอีก
เคย
only
อะไรก็ ด่าเขาอย่างเดียว
โอ้โห
ไอ้ปั่นดิ
ไอ้เหี้ยทำไมมีแต่
เดี๋ยว
LT วะพี่
ปั่นไฟกัน
ไม่วนด้วยกูอะ อุ้ยทิ้งไว้
ไอ้เหี้ย perk นี้ถ้าใส่ Nurse แล้วเจอโซโล่นี่โอ้โห
พี่เอกผมขอลากใส่หน่อย
อยู่ไหนอะ
กำลังขึ้นไหม
ไปเลย ไม่โดน
ดังปง
อยู่กับกูอยู่กับกู
เอ๊ะ
ที่มึงวิ่งมามีไม้ไหม
ใช้ไปแล้ว
หายแล้วหายแล้วโทเทมหายแล้ว
แต่ถ้าวิ่งขึ้นไปอะมีไม้อยู่
เออ กูเอง
กูไหนวะกูไม่รู้มันมีสองตู้อะ
โทเทมสาม โทเทมไฟสาม
ว่าแต่ไอ้เครื่องหนึ่งทำไมไม่เสร็จสักทีวะ
ไอ้ทศทำไมไม่เสร็จสักทีวะ
เอ้ยสวยสวยสวย
เทมขาวหนึ่ง
ปั่นอยู่ขวาบน เพื่อนตาย
เดี๋ยวผมช้อนตูดเพื่อนให้
ขาวบนเหรอ ทดไปหา
ไม่ต้องรีบค่อยๆค่อยๆเล่นมันเอามาแขวนต้องกลัวมึงรอช่วยได้เลย โน
เพื่อนบล็อกบล็อกบล็อก
มึงรีบเกิน
เอ๋ยสวย มันขูดมันขูด มันมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว
ตามเพื่อนแล้ว
ปั่นไฟปั่นไฟ
ปั่นอยู่ขวาบนมากูขวาบนโน
ไหนอะรถไม่เห็นอ๋อ
เอาเอ็นโอดีกว่า
เพื่อนมีแทงเพื่อนมีแทงชัวร์ ชัวร์
โทเทมเหลืออันเดียวเปล่า
ชัวร์สัตว์เอ้ย
เล่นอะไร
เอาเพื่อนมันมีโทเทมขาวอันหนึ่งไอ้ทศไปรอใกล้ๆเพื่อนเลย
มันไม่
มีลุก
เพื่อนไม่มี
ขึ้นบันได
เปล่าไอ้ทศมี
แทงนะ
เหรอพี่
ลุกเปล่าไอ้ทศมี
มันชื่ออะไรวะ
เพื่อนไม่มีแทงนะ
ลุกเปล่า เออไปเลยทศไปเลยทศไปเลยวางโดนดึงหลังอย่างเดียว วางโดนดึงหลังอย่างเดียวไปเลยมันจะไปขูดหน้าประตูฝั่งนู้นแล้วเออ
เฮ้ยมันค้างอ่ะ
วิ่งมาวิ่งมาประตูกูวิ่งมาประตูกู
อ๋อ ตีโดนเพื่อนเฉย
ตีโดนเพื่อนตีโดนเพื่อนวิ่งมาประตูกู
ที่บล็อกเพื่อนนะ
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่
จากไหนวะ
ผิดทาง
บล็อกอยู่
อันนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดินทะลุกูไปไอ้บอลรถบล็อกเพื่อนก่อนรถบล็อกเพื่อนก่อนมึงอ่ะมึงต้องบล็อกเพื่อนก่อน
เอา
ไป
รถมึงต้องบล็อกเพื่อนก่อนดิไอ้เหี้ยมึงเหลืออีกเฟสหนึ่งมึงวิ่งออกไปได้ไงอ่ะโอ้โห
บล็อก
เอาไปเปิดโดนไป
มึงโคตรโง่เลย ไอ้เหี้ยไปออกเลยไอ้โนไอ้เหี้ยแทนที่จะแบบ
เสาไหนวะพี่ ไม่ไม่ ไม่เอานี่ดีกว่า
บล็อกเพื่อนก่อนตัวเองยังไม่โดนแขวนเอาวิ่งมากูพับมาบล็อกเลยบล็อกเลยโนบล็อกเลย
เฮ้ยน่าจะหลุดนะเสาไหนวะ
น่ะขวาขวาขวาโนวิ่งขวาเลย บล็อกไว้ อ้าวเรียบร้อยหลุดเลยอย่างงี้
สวยงี้สวย งี้สวย
เรียบร้อยตีสองหลุดเรียบร้อย
ไอ้เพื่อนไอ้ทศออกดิ
ไอ้โดดโคตรมึนเลยบอกไอ้บล็อกเพื่อนก่อนเพื่อนมันจะตาย
ทศ
โอ้ความผิดเขาเฉย
ผิดดิมึงต้องบล็อกอ่ะเพราะเพื่อนมันจะ บล็อกอยู่เพื่อนเจอกัน
เอาให้ทดก่อน
บล็อกอยู่เพื่อน
เฮ้ย
บล็อก
เอ้ยบล็อกดิ
เอาทศออก
เรียบร้อยเฮ้ย
<laughs> ทำไมไม่ออกอะ
เฮ้ย
โอ้ตายแทนโหเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยทศ เนี่ยมันคือของมึงแล้วแหละว่ามึงต้องทำไงไอ้มึงที่เร็วๆหน่อยทศ ทศ ทศ
ไม่ยอมออก <laughs>
เพื่อนมันแกล้งทศอ่ะโอ้โห
ไม่มีใครแกล้ง เอาปล่อยตายทำไมกำลังจะเข้าไปช่วย
อืม อ้าวเออลืมว่าอะไรเป็น
โอ้ อะไรอ่ะแล้วทำไมไม่ออกอ่ะ
เออไม่ว่า
โอ้โห
อุ้มเพื่อนตั้งนานไม่ออก
เออ โอ้โหตายไปซะ